ดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงแหล่งเงินได้ที่ต้องเสียภาษี โดยแหล่งเงินได้ที่ต้องเสียภาษีเนี่ย มันจะต้องพิจารณาอยู่ในประเด็นหลักๆเนี่ยสองประเด็นก็คือพิจารณาเรื่องว่ามันเป็นแหล่งเงินได้ที่เกิดขึ้นในหรือนอกประเทศนะคะ ซึ่งตัวบทในประมวลรัษฎากรที่ได้วางหลักในเรื่องนี้ไว้ก็บัญญัติอยู่ในมาตรา สี่สิบเอ็ด ก่อนอื่นขอเริ่มต้นที่มาตรประมวลรัษฎากรในมาตรา สี่สิบเอ็ด ก่อนนะคะ โดยขออธิบายว่าตัวบทในมาตรา สี่สิบเอ็ด เนี้ยมันจะมีทั้งหมดด้วยกัน สาม วรรค โดยตัวบทเนี่ยเพื่อนๆสามารถหาอ่านได้หรือว่าตามสไลด์ที่โชว์ให้ดูเนี่ยนะคะ ทีนี้จะขอให้ดูในประเด็นหลักๆในแต่ละวรรคเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง วรรคแรกเนี่ยมันจะเป็นการกล่าวถึงเงินได้ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยจากกิจการไม่ว่าจะเป็นหน้าที่งานที่ทำในประเทศไทยหรือกิจการที่ทำในประเทศไทย กิจการของนายจ้าง หรือเนื่องจากทรัพย์สินที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ย อันนี้ก็คือตามบทบัญญัติต้องเสียภาษีให้กับประเทศไทย วรรคสองมันจะเป็นการกล่าวถึงผู้ที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ สังเกตตัวบทใช้คำว่าผู้อยู่ในประเทศไทย แล้วก็มีหน้าที่งานหรือกิจการหรือทรัพย์สิน มันก็ล้อตัวบทของวรรคแรกมา เอ่อแต่ว่ามันเปลี่ยนแค่ wording ว่าที่อยู่ในต่างประเทศต้องเสียภาษีเงินได้ตามบทบัญญัตินี้ ก็คือวรรคสองเนี่ยมันจะกล่าวถึงเงินได้ที่อยู่ในต่างประเทศ แล้วมันก็จะมีห้อยท้ายนะคะ ในบรรทัดสุดท้ายของวรรคสองนี่บอกว่าเมื่อนำเงินได้พึงประเมินนั้นเข้ามาในประเทศไทย คือมันจะเป็นข้อสังเกตที่ต่างจากวรรคแรก วรรคแรกเป็นเรื่องเงินได้ในประเทศไทย แต่จะต้องไม่ได้มีห้อยท้าย แต่เมื่อมันเป็นวรรคสองกล่าวถึงเงินได้ที่เกิดขึ้นต่างประเทศ มันต้องมีองค์ประกอบอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเมื่อนำเงินได้พึงประเมินนั้นเข้ามาในประเทศไทยนะคะ อันนี้ก็คือมาตรา สี่สิบเอ็ด วรรคสอง ทีนี้มาตรา สี่สิบเอ็ด วรรคสามเนี่ย มันจะเป็นการขยายความของคำว่าผู้ใดอยู่ในประเทศไทย ชั่วระยะเวลาหนึ่งหรือหลายระยะเวลารวมกันทั้งหมดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน wording ใช้คำว่าให้คำไหนที่จะเป็นคำจำกัดความของผู้อยู่ในประเทศไทยนะคะ ก็คือดูที่ว่าอยู่ในประเทศไทยถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วันในปีภาษีใด ให้ถือว่าผู้นั้นเป็นผู้อยู่ในประเทศไทย อันนี้นะคะคร่าวๆก็คือตัวบทตามมาตรา สี่สิบเอ็ด มี สาม วรรคนะคะ สรุปอีกที วรรคแรกมันก็คือเป็นเงินได้ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย วรรคสองเป็นเงินได้ที่อยู่นอกประเทศไทย วรรคสามก็คือความหมายของคำว่าผู้ใดอยู่ในประเทศไทยต้องให้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะคะ อันนี้เราจบในส่วนของตัวบทตามมาตรา สี่สิบเอ็ด แห่งประมวลรัษฎากร ทีนี้เรามาดูในสไลด์ถัดไปค่ะ สไลด์ที่สองนะคะ เมื่อกี้เราอ่านตัวบทกันไปแล้วเนี่ย จากตัวบทเนี่ยมันมีทั้งหมดสามวรรค แต่ว่าขอแยกเป็นประเด็นหลักๆอยู่สองประเด็นก็คือว่าเรามาวินิจฉัยกันก่อนว่าเงินได้แหล่งเงินได้ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยมันมีองค์ประกอบอะไรบ้าง แล้วก็แหล่งเงินได้ที่เกิดขึ้นนอกประเทศไทยเนี่ยที่ต้องนำมาเสียภาษีประเทศไทยเนี่ยต้องมีองค์ประกอบอย่างไรบ้าง อันที่หนึ่งนะคะ แหล่งเงินได้ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมดสี่ประเภทด้วยกัน หนึ่ง ก็คือหน้าที่งานที่ทำในประเทศไทย สอง กิจการที่ทำในประเทศไทย สาม กิจการของนายจ้างในประเทศไทย สี่ ทรัพย์สินที่อยู่ในประเทศไทย ทีนี้มาดูในความหมายแรกกันก่อนนะคะ ในข้อหนึ่งที่บอกว่าหน้าที่งานที่ทำในประเทศไทย หน้าที่งานที่ทำในประเทศไทย อันนี้นะคะ ในมาตรา สี่สิบเอ็ด วรรคหนึ่งเนี่ย เราไม่ได้สนใจเลยว่าคนที่เป็นผู้รับเงินได้เนี่ยจะมีสัญชาติใดหรือว่าเป็นคนชาติไหน ยกตัวอย่างเช่นว่าโรงเรียนสอนเอ่อภาษาเนี่ยเกิดขึ้นในประเทศไทย หน้าที่งานของอาจารย์ที่สอนเนี่ยเกิดขึ้นทำการสอนในประเทศไทย ไม่ว่าอาจารย์จะเป็นคนสัญชาติใดหรือเป็นคนเอ่อประเทศไหนก็แล้วแต่ ถ้าเข้ามาทำงานสอนหนังสือในประเทศไทย ได้รับเงินได้และมีหน้าที่งานที่เกิดขึ้นในประเทศไทยอย่างเงี้ย ก็ต้องนำเงินได้ที่เกิดขึ้นตัวเนี้ยมาเสียภาษี แต่ทีนี้ว่ามันจะมีคนที่สับสนว่าแหล่งเงินได้ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วเนี่ยมันต้องไปคำนึงด้วยหรือไม่ว่าเขาอยู่ในประเทศไทยอีกหนึ่งร้อยแปดสิบวันอีกหรือเปล่า คำตอบก็คือว่าถ้ามันเกิดขึ้นในประเทศไทยเราไม่ต้องไปดูเรื่องหนึ่งร้อยแปดสิบวัน คือพออ่านตัวบทไปแล้วเนี่ยคนจะสับสน มันจำสลับกันไปจำสลับกันมาก็ขอให้ท่องเลยว่าถ้ามันเกิดขึ้นในประเทศไทยอ่ะยังไงคุณก็ต้องเสียภาษีให้กับประเทศไทย ให้นึกถึงเพลงคาราบาวคนไทยหรือเปล่า <laughs> ไม่ได้สนใจว่าคุณจะเป็นคนไทยหรือไม่ใช่คนไทย แต่ถ้าหน้าที่งานที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทย คุณจะต้องเสียภาษีให้ประเทศไทยนะคะ อันนี้ฝากไว้ แล้วมันก็จะมีฎีกาตัวที่หลายฎีกานะคะ สำหรับในประเด็นเนี้ยที่มันน่าสนใจ แต่ว่าจะขอยกมาฎีกาหนึ่งที่บอกว่ากิจการนั้นเนี่ยมีกิจการหนึ่งอะนะคะ ที่มีสภาพเป็นบริษัทเนี่ยมีบริษัทแม่อยู่ที่ต่างประเทศ แล้วก็ได้ส่งพนักงานเนี่ยเข้ามาทำงานในประเทศไทย โดยได้รับเงินเดือนจากบริษัทในประเทศไทยด้วย โดยพนักงานคนนี้ได้รับเงินเดือนสองส่วน ก็คือเงินเดือนที่ได้รับจากบริษัทแม่ในต่างประเทศ แล้วก็มีเงินเดือนที่ได้รับจาก งานที่ทำในประเทศไทย เพราะฉะนั้นชาวต่างชาติคนนี้ ก็จะต้องเสียภาษีให้กับประเทศไทยด้วย เพราะว่าหน้าที่จากหน้าที่งานที่ทำในประเทศไทยเนี่ยก็คือเข้าข่ายว่าจะต้องเสียภาษีให้ประเทศไทยหมด โดยไม่ต้องคำนึงเลยว่าคนนี้มาทำงานอยู่ในประเทศไทยครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันหรือไม่ อันนี้ก็จะเป็นตามหนังสือนะคะ มีเลขที่หนังสือกคศูนย์เจ็ดศูนย์สองทับสี่แปดเก้าเก้า ลงวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อย ห้าสิบสอง อันนี้ไปค้นหาเพิ่มเติมเอาได้ แต่ว่ามันก็จะมีประเด็นที่ว่าคนจะเขวกันไปเยอะ คือถ้าเกิดว่ามันเป็นการสอบบรรจุรับราชการเนี่ย ยอมรับว่าในมาตรา สี่สิบเอ็ด เนี่ย มันจะมีการหลอกสลับตัวละครที่พลิกไปพลิกมาได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากให้เพื่อนๆจำให้แม่นก็คือตัวบท แล้วก็จำองค์ประกอบ อันเนี้ยก็ขอจบในข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ก่อนนะคะ เนื่องเป็นข้อสรุปที่ว่ามาจากที่ว่าหน้าที่งานที่ทำในประเทศไทย ทีนี้ หนึ่งจุดสอง กิจการที่ทำในประเทศไทย มันก็ตรงตัวเลยค่ะ ถ้ากิจการที่ที่ทำในประเทศไทย ก็คือจะต้องนำมาเสียภาษีให้กับประเทศไทย แต่มันก็จะมี ประเภทหนึ่งอีกประเภทหนึ่งนะคะ ที่ว่าคนจะจำสับสนคือมันบอกว่าข้อ หนึ่งจุดสอง เนี่ยกิจการที่ทำในประเทศไทย เราไม่ได้สนใจว่าคนที่เป็นเจ้าของกิจการเขาจะเป็นผู้อยู่ในประเทศไทยหรือไม่ เช่นว่าบางทีผู้มีเงินได้เนี่ยอาจจะไม่ได้เข้ามาในประเทศไทยเลยก็ได้ เช่นเปิดกิจการภัตตาคารอาหาร หรือว่าเปิดร้านขายสินค้า เปิดโรงงานอุตสาหกรรม ได้รับเงินได้ที่ได้รับจากการที่กิจการเนี่ยในประเทศไทย แต่ว่าตัวเจ้าของเองนะไม่เคยมาดูกิจการเลย อย่างเนี้ยก็ต้องเสียภาษีให้กับประเทศไทย วินิจฉัยตามตัวบทตรงๆเลยนะคะ องค์ประกอบข้อที่สาม ข้อ หนึ่งจุดสาม ค่ะ ก็คือกิจการของนายจ้างในประเทศไทย อันนี้เนี่ยมันก็จะมีหลายฎีกามาก แต่ว่าให้นึกหลักๆเลยว่าแหล่งเงินได้ที่เกิดเนื่องจากกิจการของนายจ้างในประเทศไทยเนี่ยเป็นแหล่งเงินได้ที่ผู้มีเงินได้เนี่ยได้รับเนื่องจากการปฏิบัติงานให้แก่กิจการในประเทศไทยของนายจ้างที่อยู่ในประเทศไทย โดยนายจ้างในประเทศไทยเป็นผู้จ่ายเงินค่าจ้างให้แก่ผู้มีเงินได้ อันนี้นะคะเรายกตัวอย่างเช่นว่า มีบริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ยเป็นนิติบุคคลที่จดทะเบียนในประเทศไทย มีวัตถุประสงค์เพื่อที่ว่าจะประกอบกิจการรับเหมาก่อสร้างทั้งภายในและก็ภายนอกประเทศ การที่ว่าบริษัท เนี่ยส่งพนักงานนะคะไปก่อสร้าง ไปก่อสร้างที่ต่างประเทศอะก่อสร้างอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ได้รับเงินได้ที่จ่ายจาก จ่ายจากกิจการที่ทำในประเทศไทยอะอย่างเงี้ยเงินได้ที่เขาได้รับอะไม่ว่าเขาจะไปก่อสร้างประเทศไหนๆก็แล้วแต่ แต่ว่าเมื่อเขาได้รับเงินน่ะเงินที่จ่ายจากบริษัทที่ทำในประเทศไทย ถือว่าเป็นเงินที่กิจการ ของนายจ้างอะในประเทศไทยตามข้อ หนึ่งจุดสาม ของเรานะคะ ก็จะต้องนำเงินได้ตัวนี้มาเสียภาษีให้กับประเทศไทยด้วยเช่นกัน อันนี้ก็จะมีฎีกาอยู่เยอะๆหลายตัวเลยนะคะ ต่อไปข้อ หนึ่งจุดสี่ ก็คือทรัพย์สินที่อยู่ในประเทศไทย ถ้าข้อนี้ให้เรานึกถึงตัวอย่างง่ายๆ ก็เช่นค่าเช่าหรือดอกเบี้ย ถ้าเกิดว่าทรัพย์สินอ่ะไม่ว่า ไม่ว่าผู้รับเงินได้อ่ะจะอยู่ในประเทศไทยหรือไม่ได้อยู่ในประเทศไทยก็แล้วแต่ แต่ถ้าเขามีกิจการบ้านเช่าที่เกิดขึ้น หรือให้เช่าอะไรก็แล้วแต่ หรือดอกเบี้ยหรือเงินปันผลเนี่ยที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ก็ถือว่าเข้าเงื่อนไขที่ว่าเนื่องจากทรัพย์สินที่อยู่ในประเทศไทยตามองค์ประกอบของมาตรา สี่สิบเอ็ด วรรคแรก เพราะฉะนั้นก็ต้องนำเงินได้ให้มาเสียภาษีในประเทศไทยเหมือนกันนะคะ มันอันเนี้ยมันจะให้เรานึกถึงภาพของค่าเช่าดอกเบี้ยหรือเงินปันผลนะคะ อันเนี้ยก็คือเราวินิจฉัยในส่วนของหลักแหล่งเงินได้ที่เกิดในประเทศเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดู แหล่งเงินได้ที่เกิดขึ้นนอกประเทศ แหล่งเงินได้ที่เกิดขึ้นนอกประเทศอะนะคะ เราเอ่อขอแยกองค์ประกอบของตัวบท ตั้งแต่ สี่สิบเอ็ด วรรคสอง จนถึงวรรคสามเนี่ย องค์ประกอบของมันน่ะอยู่ สาม ข้อ ข้อ สองจุดหนึ่ง ก็คือ หนึ่ง ต้องเป็นผู้อยู่ในประเทศไทย ข้อ สองจุดสอง ก็คือมีเงินได้พึงประเมินเนี่ย เนื่องมาจากก็ล้อไปของวรรคแรกเลยค่ะ ก็คือ หนึ่ง หน้าที่งานที่ทำในต่างประเทศ สอง หรือกิจการที่ทำในต่างประเทศ หรือ สาม ทรัพย์สินที่อยู่ในกิจการต่างประเทศ และก็ สองจุดสาม นะคะ ก็คือจะต้องนำเงินได้ประเภทนำเงินได้นั้นน่ะเข้ามาในประเทศไทยด้วย โดยหลักเกณฑ์การที่ว่า นำเงินได้พึงประเมินที่เกิดขึ้นในปีภาษีนั้นน่ะจะต้องเป็นผู้อยู่ในประเทศไทยด้วย คำว่าผู้อยู่ในประเทศไทยก็คือเข้ามาอยู่ในประเทศไทยถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะคะ ทีนี้ ขอ อธิบายทีละข้อ ข้อ สองจุดหนึ่ง คำว่าต้องเป็นผู้อยู่ในประเทศไทย คำว่าผู้อยู่ในประเทศไทยนะคะ ตามตัวบทเนี่ยเขาจะให้ใช้ระยะเวลาถึงเป็นผู้ที่ว่าอยู่ในประเทศไทยถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน โดยที่ไม่ได้สนใจว่าจะต้องอยู่ต่อเนื่องหรือไม่ คุณอาจจะบินไปบินกลับ เอ่อ แต่ว่าให้อยู่ในรอบในปีภาษีนั้นน่ะ รวมกันแล้วอ่ะถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ถือว่าเป็นผู้อยู่ในประเทศไทย แต่ถ้าบินไปเหลื่อมปีข้ามปีอย่างเงี้ย บินไปเดือนธันวา ซึ่งมันก็ไม่ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันในปีนั้นอยู่แล้ว อย่างเงี้ย ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นผู้อยู่ในประเทศไทย ทีเนี้ยมันจะมีสิ่งที่น่าสนใจก็คือของคำว่าผู้อยู่ในประเทศไทยเนี่ย นับตั้งแต่ตอนไหนก็คือให้นับนะคะตั้งแต่วันที่เดินทางนะไม่ใช่นับวันที่ได้รับอนุญาต ให้ก็คือให้นับตั้งแต่วันที่เริ่มเข้ามาในประเทศไทยตามที่ปรากฏในหนังสือเดินทางไม่ใช่ว่านับจากวันที่ได้รับอนุญาตนะคะอันนี้ก็เป็นไปตาม หนังสือเอ่อวินิจฉัย กรมสรรพากรนะคะลงเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ อันนี้ก็คือเป็นความหมายของคำว่าต้องเป็นผู้อยู่ในประเทศไทยตามข้อ สองจุดหนึ่ง นะคะ ทีนี้ข้อ สองจุดสอง ค่ะ ก็จะต้องเป็นผู้ที่ว่ามีเงินได้พึงประเมินเนื่องจากก็คือล้อของวรรคแรกมาเลย แค่เปลี่ยนคำว่าในประเทศไทยเป็นต่างประเทศ ก็คือ เอ่อ เกิดจากหน้าที่งานที่ทำในต่างประเทศ กิจการที่ทำในต่างประเทศ หรือทรัพย์สินที่อยู่ในต่างประเทศ ความหมายก็จะเป็นลักษณะเดียวกันกับวรรคแรกอะนะคะ แต่ข้อเงินได้นอกประเทศเนี่ยให้นึกถึงข้อ สองจุดสาม ด้วยที่จะกล่าวถึงก็คือว่าคุณจะต้องนำเงินได้พวกนั้นน่ะที่เกิดขึ้นในหลักแหล่งที่ต่างประเทศเนี่ย เอ่อ นำเงินได้เข้ามาในประเทศไทยด้วย แล้วก็นำเข้ามาในปีภาษีนั้นนะคะ ที่ เอ่อ ผู้นั้นเนี่ยเป็นผู้ที่อยู่ในประเทศไทยก็คือครบหลักเกณฑ์ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ก็คืออย่างแรกอยู่ในประเทศไทย หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน แล้วก็มีเงินได้นอกจากต่างประเทศ แล้วก็ต้องนำเงินได้อันนั้นน่ะเข้ามาด้วยในปีเดียวกันนะคะ ถึงจะครบองค์ประกอบของหลักแหล่งเงินได้ที่เกิดขึ้นนอกประเทศ ทีนี้นะคะ ขอยกตัวอย่างง่ายๆ เงินได้นอกประเทศอะเราไม่ต้องคิดซับซ้อน ก็ดูง่ายๆว่า เอ่อ เกิดจากหลักแหล่งเงินได้นอกประเทศไหม เป็นผู้อยู่ในประเทศไทยไหม นำเงินได้เข้ามาไหม มันจะมีกรณีสมมุติว่าบริษัทเนี่ย เอ่อ จ้างชาวเวียดนาม เขาเป็นพนักงานขายสินค้าที่เวียดนาม แล้วก็พนักงานคนเนี้ย เขาไม่ได้นำเงินได้ตัวเนี้ยเข้ามาในประเทศไทยอย่างเงี้ย เขาไม่เสียภาษีให้กับประเทศไทยอยู่แล้ว แต่มันก็จะมีที่ว่าประเด็นที่มันต้องสงสัยอยู่นะคะ พวกที่เป็นพนักงานของสายการบินแบบนี้ค่ะ คืออาจจะเป็นกัปตันหรือว่าเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน คือพนักงานพวกนี้แน่นอนว่าเวลาที่เขาปฏิบัติงานน่ะ เขาอยู่บนเครื่อง เขาไม่ได้อยู่บนภาคพื้นดินที่กรุงเทพอย่างเงี้ย หน้าที่งานเขาก็เกิดขึ้นบนเครื่อง ถ้าเป็นพนักงานต้อนรับถูกไหมคะ เขาไม่ได้ เขาไม่ได้เอาเครื่องลง เขา เขาหน้าที่งานมันเกิดขึ้นบนเครื่อง แล้วก็ไม่ได้นำเงินได้ตัวนั้นเข้ามา อย่างเงี้ย เขาไม่ได้ เขาไม่ได้เสียภาษี แล้วก็คือหน้าที่งานก็เกิดขึ้นข้างนอก เงินได้ก็จะได้รับจากข้างนอก แต่ทีเนี้ยมันจะมีที่ว่าเงินบางส่วนที่เกิดขึ้นจากเงินเดือนของเขา ซึ่งเป็นการปฏิบัติเนื่องจากว่าหน้าที่งานที่ทำในประเทศไทย แต่ว่าเงินเดือนบางส่วนที่เกิดจากหน้าที่งานที่ปฏิบัติบนเครื่อง ตัวนั้นน่ะเขาอาจจะไม่ต้องนำมาเสียภาษี แต่ว่าเงินได้เงินเดือนอย่างเงี้ย เขาจะได้เขาจะต้องเอามาเสียภาษีให้กับประเทศไทย มันจะมีคำวินิจฉัยกรมสรรพากรน่ะนะคะ กคศูนย์แปดศูนย์สองทับศูนย์สามเจ็ดห้าหนึ่ง ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สามห้า เนี่ย มันข้อเท็จจริงก็จะบอกว่า เอ่อ นาย เอ เนี่ยเป็นพนักงานของสายการบินต่างประเทศนะคะ wording เราจับใจความไปพร้อมกัน เป็นพนักงานของสายการบินต่างประเทศ ตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายพนักงานบริการต้อนรับบนเครื่องบินประจำที่กรุงเทพ ได้รับเงินจากต่างประเทศนะคะ แต่ว่าเขาอะได้รับ บนเครื่องบินประจำที่กรุงเทพ มีหน้าที่ควบคุมดูแลการปฏิบัติงานของพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน โดยต้องปฏิบัติงานบนเครื่องบินนะคะ ปฏิบัติงานบนเครื่องบิน นอกจากนี้ยังมีหน้าที่อำนวยความสะดวกในการติดต่อกับสำนักงานใหญ่ของสายการบิน และจัดตารางการทำงาน ซึ่งเงินได้ทั้งหมดเนี่ยต้องเดินทางไปรับยังสำนักงานใหญ่ที่ต่างประเทศ จาก wording ตรงนี้ก็คือเขาไม่ได้นำเงินได้ตัวนี้เข้ามานะคะ ทีนี้มาวินิจฉัยกันว่าเงินได้ในการปฏิบัติหน้าที่บนเครื่องบินที่นาย เอ ได้รับเนี่ยไม่ถือว่าเป็นแหล่งเงินได้ในประเทศไทย ไม่ต้องเสียภาษีเงินได้ตามมาตรา สี่สิบเอ็ด วรรคหนึ่งแห่งประมวลรัษฎากร แต่ถ้านาย เอ เนี่ยอยู่ในประเทศไทยชั่วระยะเวลาใดเวลาหนึ่งหรือหลายระยะเวลารวมกันทั้งหมดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วันในปีภาษีนั้น และได้นำเงินได้นั้นเข้ามาในประเทศไทย ในปีภาษีนั้นก็ต้องเสียภาษีเงินได้ นั้นด้วยตามมาตรา สี่สิบเอ็ด วรรคสอง และวรรคสาม ส่วนการปฏิบัติหน้าที่บนภาคพื้นดินที่กรุงเทพนะคะ นอกเหนือจากการปฏิบัติงานประจำบนเครื่องบิน ถือเป็นหน้าที่งานที่ทำในประเทศไทย ดังนั้นเมื่อมีเงินได้จากการปฏิบัติงานดังกล่าว เช่นเงินเดือนไม่ว่าจะเป็นจะจ่ายในหรือจ่ายนอกประเทศก็แล้วแต่เนี่ย ต้องเสียภาษีเงินได้ในประเทศไทยด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ยกมาพูดคุยกัน ที่จริงแล้วเรื่องนี้เนี่ยมีตัวอย่างเกิดขึ้นนะคะ ให้เราไปหาในคำวินิจฉัยของกรมสรรพากรได้ แล้วก็ตามหนังสือทั่วๆไปก็จะมีแต่เวลาสอบเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสนามไหนก็แล้วแต่นะคะ อยากให้ยึดหลักง่ายๆก่อนสองหลักวินิจฉัยก่อนว่ามันเป็นเงินได้ในหรือเงินได้นอก แล้วก็มันเข้าองค์ประกอบถ้าเงินเท่าได้ในประเทศเนี่ยมีองค์ประกอบครบสี่ข้อไหม ก็คือเข้าข้อใดข้อหนึ่งหรือเปล่านะคะ ไม่ไม่จำเป็นจะต้องครบทั้งสี่ ก็คือดูจากลักษณะของหลักแหล่งเงินได้เนี่ยมันเป็นหนึ่งในสี่นี้ไหม ก็คือหน้าที่งานที่ทำไหม กิจการที่ทำในประเทศไทยไหม กิจการของนายจ้างในประเทศไทยไหม ทรัพย์สินที่อยู่ในประเทศไทยไหม จำแค่สี่ข้อแค่นี้ อย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดขึ้นในประเทศไทยไม่ว่าเป็นคนใดคนสัญชาติไหนเสียภาษีให้ประเทศไทยหมดจำง่ายๆนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันเป็นเงินได้นอกประเทศ ก็คือล้อมาจากเมื่อกี้เราจำสี่อันได้แล้ว ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็นเงินได้ที่เกิดขึ้นนอกประเทศ ทีนี้เราก็ต้องมาวินิจฉัยต่อว่าต้องเป็นผู้อยู่ในประเทศไทยไหม แล้วอยู่ในประเทศ แล้วก็นำเงินได้นั้นเข้ามาในประเทศไทยไหม ความหมายของคำว่าเป็นผู้อยู่ในประเทศไทย ก็คืออยู่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วันในปีภาษีนั้น ไม่จำเป็นว่าจะต้องต่อเนื่องกันนับช่วงในระยะเวลาใดเวลาหนึ่งรวมกันในปีภาษีนั้นให้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ก็ถือว่าเป็นผู้อยู่ในประเทศไทย และต่อมาก็คือนำเงินได้เข้ามา อย่างเงี้ยค่ะ ถึงเสียภาษีให้กับประเทศไทยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอจบการบรรยายในส่วนของแหล่งเงินได้ที่ต้องเสียภาษีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็พบกันในคลิปถัดไปค่ะ